เสียงแห่งประวัติศาสตร์ยังคงกระซิบในสายลมเหนือเมืองสุโขทัยเก่าในยามที่แสงอรุณแรกส่องกระทบเจดีย์ทองที่หลงเหลือเพียงเงาและเถ้าฝุ่นข้าพเจ้าเคยยืนอยู่ที่ริมสระศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดร้างนั้นมองเห็นรอยเท้าช้างขาวลึกลงบนดินแห้งแล้งเป็นรอยเท้าที่ไม่มีวันจางราวกับดวงวิญญาณยังวงเวียนอยู่เพื่อเตือนถึงคำพยากรณ์เก่าก่อนคำพยากรณ์ที่ดับราชวงศ์ทั้งสายเลือดให้หายไปในสายน้ำและกาลเวลา ข้าพเจ้าเกิดหลังสงครามหลายร้อยปีแต่เรื่องนี้ไม่เคยหายจากบทสวดหรือความฝันของคนไทยเรื่องของพระเอกราช กษัตริย์ผู้ศรัทธาอย่างแรงกล้าในเทพยดาและช้างเผือกที่ถูกส่งมาจากสวรรค์เพื่อพิสูจน์ว่าศรัทธานั้นจะเป็นพรหรือคำสาปของแผ่นดิน ตำนานเริ่มขึ้นในปีที่ฝนตกไม่หยุดแผ่นดินอุดมสมบูรณ์แต่หัวใจของผู้คนกลับอ่อนล้าพระเอกราชเป็นกษัตริย์หนุ่มผู้รักสันติเขาเชื่อว่าทุกชีวิตมีกรรมและทุกการตัดสินใจต้องสอดคล้องกับธรรมเขาเดินทางไปทุกหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงแจกจ่ายข้าวสารแก่ผู้ยากไร้และสร้างวัดมากกว่าสิบแห่ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาราษฎรต่างขนานนามพระองค์ว่าพระราชาแห่งแสงเมตตา แต่ในคืนหนึ่งของเดือนสี่เมื่อสายฝนหยุดตกเป็นครั้งแรกพระจันทร์เต็มดวงลอยสูงเหนือเจดีย์มีเสียงคำรามต่ำ จากทิศเหนือเสียงที่ทำให้พื้นวังสั่นสะเทือนราวกับพระสุธาโอบลมหายใจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในอก รุ่งเช้าข้าราชบริพารได้พบลูกช้างสีขาวบริสุทธิ์ยืนอยู่กลางลานวังร่างกายเปล่งแสงระยับเหมือนแสงอรุณสะท้อนบนผิวน้ำดวงตาของมันนิ่งสงบแต่ลึกซึ้งดุจมหาสมุทรพระเอกราชทรงประหลาดใจพระองค์ก้าวเข้ามาใกล้และเอื้อมพระหัตถ์แต่งงวงของมันทันทีที่สัมผัสโลกทั้งใบกลับนิ่งงันเสียงระฆังวัดในเมืองทั้งหมดดังกังวานขึ้นพร้อมกันแม้ไม่มีใครแตะต้อง ช้างเผือกย่อตัวลงเหมือนถวายบังคมแล้วใช้งวงลากบนพื้นทรายเป็นอักษรโบราณไม่มีใครอ่านออกนอกจากพระเอกราชพระองค์เพียงจ้องและนิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะตรัสด้วยเสียงสั่นของขวัญจากฟ้า แต่ในเงาแห่งพรนี้มีเงาแห่งเคราะห์ซ่อนอยู่ จากวันนั้นพระองค์ตั้งชื่อช้างเผือกนั้นว่าจันทราไสยและสั่งสร้างคอกทองคำล้อมด้วยบึงบัวและศาลาบูชานาคเพื่อให้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้อาศัยอย่างสงบชาวเมืองเชื่อว่าการมาของช้างเผือกคือสัญญาณแห่งความรุ่งเรืองพวกเขาจัดงานเฉลิมฉลองต่อเนื่องเจ็ดวันเจ็ดคืนดอกไม้ไฟส่องฟ้าเหมือนดาวตกแต่นักบวชชราผู้หนึ่งในวัดริมโขงกลับเตือนว่าของสวรรค์ไม่ใช่ของที่จะครอบครองได้โดยไม่แลกสิ่งใด พระเอกตรัสฟังแต่เงียบพระองค์เชื่อว่าศรัทธาบริสุทธิ์จะชำระทุกคำสาป กาลเวลาผ่านไปจันทราสายเติบโตเป็นช้างใหญ่สง่างามเสียงก้าวของมันสะเทือนพื้นวังราวกับคำสวดจากสวรรค์ทุกเช้าพระเอกราช จะเสด็จไปให้อาหารด้วยพระองค์เองพระองค์มักพูดเบาๆกับมันว่าเจ้าคือสัญลักษณ์แห่งธรรม หากวันหนึ่งข้าอ่อนแอเจ้าจงเตือนข้าให้ระลึกถึงทางสายกลางและทุกครั้งช้างเผือกจะก้มศีรษะตอบเหมือนเข้าใจถ้อยคำ ในยามค่ำคืนพระเอกราชมักฝันเห็นงูยักษ์ย้ายเจ็ดเสียนเลื้อยขึ้นจากแม่น้ำโขงเสียงหนึ่งพูดว่าช้างคือประตูสู่สวรรค์แต่หัวใจมนุษย์คือประตูสู่นรกพระองค์สะดุ้งตื่นทุกครั้งพร้อมเหงื่อเย็นไหลเต็มพระวรกาย พระมเหสีของพระองค์เจ้าหญิงสิริการดาสตรีงามผู้มีเมตตาพยายามปลอบโยนเพคะอย่าได้วิตกไปเลยนาคคือผู้ปกป้องลำน้ำแต่ก็เป็นผู้เตือนให้เรารู้ขอบเขตของศรัทธาพระเอกราชเพียงยิ้มอ่อนข้าเพียงหวังว่าศรัทธาจะไม่กลายเป็นพันธนาการ แต่อย่างไรฟ้าก็ไม่อาจนิ่งนานได้ ไม่กี่เดือนต่อมาฝนตกหนักจนแม่น้ำโขงเอ่อล้นน้ำท่วมทุ่งนาและหมู่บ้านผู้คนเริ่มลำบากพระเอกราชถวายทองคำมากมายเพื่อสร้างเขื่อนแต่ยิ่งสร้างน้ำก็ยิ่งเชี่ยวกรากเสียงฟ้าร้องดังประหนึ่งคำเตือนจากเทพผู้โกรธ จนคืนหนึ่งขณะพระองค์กำลังสวดมนต์ที่วิหารช้างเผือกจันทรสายร้องเสียงหลงและล้มลงต่อหน้าพระพักตร์งวงของมันลากพื้นวาดเป็นลายวนคล้ายอักษรเดิม แต่คราวนี้เลือดไหลออกมาจากงวงแทนหมึกพระเอกราชทรุดลงและโอบงวงนั้นไว้พระองค์ได้ยินเสียงในพระทัยเสียงของมันที่ไม่ได้เปล่งออกมาแต่ดังก้องอยู่ในใจ อย่าผูกข้าไว้ด้วยทองข้าเกิดมาเพื่อเตือนไม่ใช่เพื่อประดับบัลลังก์ น้ำตาพระเอกราชไหลจันทรสายข้าจะปล่อยเจ้าแต่ช่วยข้ารักษาแผ่นดินนี้ไว้ ช้างเผือกยกศีรษะขึ้นช้าๆแววตาของมันสะท้อนภาพเมฆดำก่อตัวเป็นพายุพระเอกราชรู้ทันทีว่า คำขอของพระองค์จะแลกมาด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจเรียกคืนได้ รุ่งเช้าวันต่อมาพระองค์สั่งให้เปิดประตูวังนำช้างเผือกออกเดินรอบเมืองเป็นครั้งสุดท้ายผู้คนพากันร้องไห้และโปรยดอกบัวถวายตลอดเส้นทางจันทรสายเดินไปยังแม่น้ำโขงมันหยุดที่ริมฝั่งหันกลับมามองพระเอกราชเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเปล่งเสียงคำรามก้องสะท้อนทั้งหุบเขาก่อนจะก้าวลงน้ำช้าๆร่างของมันค่อยๆจมหายไปใต้คลื่นน้ำสงบลงราวกับไม่มีสิ่งได้เกิดขึ้น แต่ในค่ำคืนนั้นท้องฟ้าสีเลือดดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงเข้มและทุกวัดในเมืองเสียงระฆังดังเองอีกครั้งครั้งนี้คือเสียงของคำเตือน พระเอกราชไม่อาจหลับพระองค์ทรงรู้ว่าคำพยากรณ์ได้เริ่มทำงานแล้ว เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์จากวิหารกลางเมืองดังสะท้อนไปทั่วค่ำคืนกลิ่นควันธูปผสมกับกลิ่นฝุ่นจากพื้นหินโบราณชวนให้หัวใจของทุกคนเต้นช้าลงเหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งอยู่กับที่พระจันทร์เต็มดวงในคืนนั้นเหมือนลอยอยู่ใกล้พอที่จะเอื้อมถึงแสงเงินย้อมตัวช้างเผือกให้ขาวดุจหิมะในตำนานหัวหน้าพระสงฆ์กล่าวสวดมนต์ช้าๆเสียงสะท้อนของบทสวดประสานกับเสียงช้างที่ร้องเบาๆอย่างเศร้าสร้อย ในขณะที่ขบวนแห่ผ่านกลางตลาดพระเจ้าเอกษัตริย์ทอดพระเนตรผ่านม่านทองบางเบาพระองค์ยิ้มแต่ในแววตากลับมีเงาความกังวลแฝงอยู่ลึกๆตั้งแต่วันที่ลูกช้างตัวนั้นคลานเข้ามาในวังความฝันประหลาดก็มาเยือนแทบทุกคืนเสียงคลื่นที่ไม่เคยเห็นในสุโขทัยเสียงพญานาคที่กระซิบเตือนถึงหนี้กรรมและเงาโลภะที่จะกลืนราชวงศ์ทั้งมวล ค่ำคืนนั้นพระองค์เดินออกจากท้องพระโรงเพียงลำพังพระจันทร์สะท้อนในบึงบัวข้างพระราชวังเสียงจิ้งหรีดและกบร้องเหมือนบรรเลงเพลงแห่งคำทำนายพระองค์ยื่นพระหัตถ์แต่ผิวน้ำเงาช้างเผือกในสะดูเหมือนจะสั่นไหวราวกับมีบางสิ่งอยู่ใต้น้ำคอยจ้องมอง ท่านได้ยินข้าหรือไม่ผู้ที่ถือสัญญาแห่งสวรรค์เสียงนั้นดังขึ้นในหัวเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่นเหมือนกระแสแม่น้ำโขงในยามสงบพระองค์เงยหน้าขึ้นเห็นเพียงสายหมอกที่ลอยเหนือพื้นน้ำรุ่งเช้าพระองค์ให้สร้างแท่นบูชาช้างเผือกขึ้นกลางลานใหญ่ทั้งเมืองเฉลิมฉลองราวกับได้รับพรจากเทวาแต่มีเพียงแม่ทัพเฒ่าคนหนึ่งที่กล้าเตือน ขอทรงระวังเถิดพระมหากษัตริย์ช้างเผือกคือสัญญาณแห่งโชคลาภก็จริงแต่ถ้ารักษาไม่บริสุทธิ์พระราชวงศ์จะถูกคำสาปกลืนกิน พระองค์เพียงยิ้มจางๆและตอบว่าผู้ที่ได้รับพรย่อมต้องรับภาระของพรนั้นด้วยเช่นกัน วันเวลาผ่านไปพระเจ้าเอกษัตริย์ทุ่มทรัพย์สินทั้งแผ่นดินเพื่อดูแลช้างเผือกนั้นพระราชวังถูกปิดทองใหม่ ทั้งหลังอาหารเลี้ยงช้างต้องเป็นกล้วยที่ปลูกในสวนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นน้ำต้องมาจากบ่อที่พระสงฆ์สวดอธิษฐานแล้วเท่านั้นข้าราชบริพารเริ่มซุบซิบช้างตัวเดียวกินข้าวเท่าชาวบ้านทั้งตำบลเสียงบ่นเบาๆนั้นเหมือนคลื่นแรกที่จะกลายเป็นพายุในอีกไม่นาน พระมเหสีของพระองค์เจ้าหญิงสิริมามักยืนมองจากระเบียงหอสูงพระนางรู้ว่าพระสวามีทรงศรัทธาอย่างแรงกล้าแต่ในแววตาของพระองค์เริ่มมีความหม่นเศร้าเพิ่มขึ้นทุกวันคืนหนึ่งพระนางเดินเข้าไปหาพระองค์ที่กำลังสวดมนต์ต่อหน้าช้างเผือกพระนางถามเบาๆว่าพระองค์ยังจำคำทำนายได้หรือไม่เพียงแต่พวกเราอาจตีความผิดไปพระองค์ลืมตาขึ้นช้าๆข้ารู้ดีแต่เมื่อเงาของคำทำนายเริ่มไล่หลังเราการหลบหนีก็ไม่ต่างจากการยอมแพ้ เสียงลมพัดแรงจนตะเกียงน้ำมันดับวูบความมืดเข้าปกคลุมห้องโถงเหลือเพียงดวงตาของช้างเผือกที่สะท้อนแสงจันทร์ดูราวกับเข้าใจทุกคำที่ทั้งสองพูดกันพระเจ้าเอกษัตริย์ถอนหายใจแล้วเดินไปลูบงวงของมัน เจ้าคือพรหรือคือบททดสอบของข้า ในคืนนั้นเองพายุแรกในรอบหลายปีพัดเข้าเมืองสุโขทัยฟ้าผ่ากลางพระราชวังเสียงระฆังวัดดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแต่ต้องชาวบ้านบางคนอ้างว่าเห็นพญานาคขนาดมหึมาว่ายผ่านแม่น้ำยมดวงตาเปล่งแสงสีเขียวปรากฏทุกคนเริ่มเชื่อว่าคำทำนายเริ่มขยับเข้าใกล้ พระองค์ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงฟ้าร้องพระพักตร์เต็มไปด้วยเหงื่อพระองค์ฝันเห็นช้างเผือกยืนอยู่บนหาดทรายริมแม่น้ำโขงมีพญานาคล้อมรอบดวงตาช้างมีน้ำตาไหลและในน้ำตานั้นสะท้อนภาพเมืองที่จมลงใต้น้ำพระองค์สะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงและรู้ในทันทีว่าคำพยากรณ์เริ่มแล้ว รุ่งเช้าพระองค์สั่งให้สร้างศาลาแห่งคำสัญญาไว้กลางลานหลวงเพื่ออุทิศให้แก่ความสมดุลระหว่างช้างกับนาคพระสงฆ์และพราหมณ์มาร่วมประกอบพิธีแต่ในเงามุมของระเบียงมีขุนนางคนหนึ่งมองอยู่ด้วยสายตาเย็นชาเขาคือเจ้าพระยาวิษณุผู้ที่เคยสูญเสียทรัพย์สินเพราะพระองค์นำทองทั้งหมดไปดูแลช้างเขากระซิบกับพ่อค้าใหญ่จากลุ่มน้ำโขงงาช้างนั้นจะทำให้เรารวยในทุกคนในแผ่นดินหากเราตัดสินใจลงมือก่อนที่พระองค์จะเห็นลางทั้งหมดชัดเจน วันต่อมากลางงานฉลองสงกรานต์ช้างเผือกถูกประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์มีดนตรีบรรเลงเสียงสดใสผู้คนสาดน้ำหัวเราะแต่กลางเสียงหัวเราะนั้นมีเสียงครวญของพายุแผ่วเบาอดเข้ามาพระเจ้าเอกษัตริย์ยิ้มแต่พระหัตถ์ของพระองค์กำลังสั่นเบาๆเพราะในใจของพระองค์รู้ดีว่าพรนั้นกำลังกลายเป็นภาระ พระองค์เดินไปยังคอกช้างในคืนนั้นขณะที่สายฝนตกพรำเสียงฝีเท้าของช้างดังกึกก้องในโคลนพระองค์วางมือลงบนงาของมัน เจ้ามาจากสวรรค์ข้าควรดีใจแต่เหตุใดทุกคืนข้ากลับได้ยินเสียงร้องไห้ของแผ่นดินช้างเผือกก้มศีรษะต่ำเหมือนจะตอบด้วยสายตาดวงตาที่สะท้อนทั้งความรักและความโศกเศร้า ในความมืดเงาของพญานาคค่อยๆปรากฏบนพื้นน้ำ หลังวังดวงตาสีเขียวจ้องมาที่พระองค์พระเจ้าเอกษัตริย์ค้อมศีรษะลงช้าๆแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากในใจเจ้ามนุษย์ผู้แบกพรข้าขอเตือนอย่าให้โลภะจากผู้คนแทรกซึมเข้ามามิฉะนั้นสายน้ำจะคืนสิ่งที่เจ้ารักที่สุด ลมพัดแรงอีกครั้งเทียนทุกเล่มดับลงและเสียงนั้นก็เงียบหายไปเหลือเพียงความหนาวเหน็บที่แทรกเข้าสู่หัวใจของพระองค์ รุ่งอรุณพระองค์ยืนมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีพระองค์รู้ดีว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป สายฝนโปรยลงอย่างต่อเนื่องเสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาไม้ดังเป็นจังหวะช้าๆเหมือนหัวใจของแผ่นดินที่เริ่มหนักขึ้นทุกวันพระเจ้าเอกษัตริย์ทรงเฝ้ามองช้างเผือกจากระเบียงสูงมันยืนนิ่งอยู่กลางลานวังดวงตาของมันขุ่นมัวลงราวกับสะท้อนเงาแห่งคำสาปที่กำลังแผ่คลุม หลายเดือนผ่านไปพืชผลในอาณาจักรเริ่มเฉาฝนตกมากเกินไปจนท่วมไร่นาชาวบ้านเริ่มกล่าวโทษกันเองว่าเป็นเพราะพระองค์ดูแลช้างมากกว่าดูแลคนเสียงเหล่านั้นลอยเข้าหูขุนนางที่เคยซื่อสัตย์แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้หวั่นไหว ถ้าเราไม่ทำอะไรเสียตอนนี้แผ่นดินนี้จะจมไปพร้อมกับพรของพระองค์แน่ เจ้าพระยาวิษณุเริ่มเคลื่อนไหวเขานัดลับกับพ่อค้าจากลุ่มน้ำโขงยามค่ำเขาวางถ้วยไวน์ลงบนโต๊ะไม้และพูดด้วยเสียงเย็นชา งาช้างนั้นไม่ควรอยู่กับผู้ที่ไม่รู้คุณค่าของมันคืนพรุ่งนี้ระหว่างพิธีบวงสรวงพวกเราจะลงมือ ค่ำคืนนั้นช้างเผือกถูกเตรียมสำหรับพิธีถวายดอกบัวพันกลีบพระสงฆ์สวดมนต์ช้าๆเทียนนับร้อยเล่มส่องแสงสะท้อนบนงาช้างสีงาแต่ในเงามืดใต้คอกไม้มีเงาของคนสามคนคืบคลานเข้ามาเสียงมีดเฉือนเบาๆดังขึ้นตามด้วยเสียงร้องสถานใจมันไม่ใช่เสียงของสัตว์ธรรมดาแต่เป็นเสียงที่เหมือนสะเทือนถึงสวรรค์ พายุลุกขึ้นอย่างฉับพลันฟ้าผ่ากลางลานพระเจ้าเอกษัตริย์วิ่งออกมาพร้อมองครักษ์เกิดอะไรขึ้นเสียงของพระองค์กลบเสียงฝนแทบไม่ได้พระองค์เห็นเลือดสีทองหยดจากงาของช้างเผือกมันส่งเสียงร้องยาวดวงตาส่องแสงสีเงินแล้วล้มลงต่อหน้าแท่นบูชาทุกคนในลานหยุดนิ่งเสียงฝนหยุดไปชั่วขณะเหมือนทั้งสวรรค์กำลังรออะไรบางอย่าง จากพื้นดินมีไอหมอกสีเขียวพวยพุ่งพุ่งขึ้นเสียงคำรามของพญานาคดังสถานทั่ววังดวงตาหลายคู่ในเงามืดปรากฏขึ้นรอบลานพระมหากษัตริย์ทรุดตัวลงคุกเข่าข้าขออภัยข้าผิดที่ไม่อาจปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เสียงหนึ่งตอบกลับมาจากใต้แผ่นดินเจ้าทำลายสัญญาระหว่างสวรรค์กับสายน้ำพรของเจ้าได้กลายเป็นโซ่ตรวนแห่งกรรม พระมเหสีสิริมาวิ่งเข้ามาน้ำตาไหลพรากพระนางอุ้มพระโอรสที่เพิ่งประสูติได้ไม่นานได้โปรดเมตตาเราเถิดอย่าพรากลูกข้าไปพญานาคตอกกลับด้วยเสียงที่อ่อนลงเลือดแห่งราชวงศ์นี้มีสิทธิ์เลือกจะอยู่เพื่อชดใช้หรือหายไปพร้อมบาปของบรรพชน ในช่วงวินาทีนั้นช้างเผือกลืมตาขึ้นอีกครั้งน้ำตาสีทองไหลอาบแก้มมันยกงวงแต่ศีรษะของพระโอรสก่อนจะหยุดหายใจอย่างสงบพระเจ้าเอกษัตริย์โอบร่างของมันไว้ราวกับกอดเพื่อนเก่าคนสุดท้ายน้ำตาของพระองค์หยดลงบนพื้นเลือดทองที่เริ่มแข็งตัวกลายเป็นหิน หลังจากเหตุการณ์นั้นพระองค์สั่งให้เผาร่างช้างเผือกพร้อมกับถวายพระพรสุดท้ายทว่าในค่ำคืนนั้น เองพระองค์ฝันอีกครั้งฝันเห็นแม่น้ำโขงไหลเชี่ยวสีของน้ำกลายเป็นสีเลือดเสียงพญานาคดังขึ้นเมื่อเจ้าฆ่าความบริสุทธิ์แผ่นดินของเจ้าจะถูกชำระด้วยน้ำตาแห่งฟ้า รุ่งเช้าเมฆดำปกคลุมทั่วเมืองเสียงช้างจากวัดโพธารามร้องโหยหวนเหมือนรู้ชะตาชาวบ้านเริ่มหนีออกจากเมืองน้ำจากแม่น้ำยมเริ่มล้นฝั่งและในเวลาเพียงสามวันพระราชวังส่วนล่างถูกน้ำท่วมทั้งหมด ขณะที่อาณาจักรกำลังแตกพระเจ้าเอกษัตริย์ยังคงประทับอยู่ในห้องบูชาพระองค์ไม่ยอมอพยพข้าจะอยู่กับคำสัญญาจนกว่าสายน้ำจะกลืนข้าไปพระมเหสีร้องไห้ขอร้องแต่พระองค์เพียงยิ้ม เจ้าจงพาบุตรหนีไปพระองค์คือความหวังเดียวของสายเลือดนี้ ฝนตกไม่หยุดทั้งคืนเสียงฟ้าผ่าดังเหมือนคำตัดสินจากฟ้าพระองค์มองไปยังท้องฟ้าแล้วพูดเบาๆเจ้าช้างเผือกเอ๋ยหากเจ้ามาจากสวรรค์จริงก็ขอให้ข้ากลับไปพร้อมเจ้าในยามนี้ ทันใดนั้นพื้นดินสั่นสะเทือนเสียงแตกของกำแพงดังสนั่นพญานาคยักษ์พุ่งขึ้นจากแม่น้ำลำตัวพันรอบวังสายน้ำพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งแสงสุดท้ายที่พระองค์เห็นคือดวงตาของพญานาคที่มองมาอย่างเศร้า รุ่งเช้าหลังพายุสงบเหลือเพียงทะเลสาบกว้างใหญ่ในที่ซึ่งเคยเป็นวังหลวงไม่มีใครพบร่างของพระเจ้าเอกษัตริย์หรือช้างเผือกอีกเลยมีเพียงตำนานที่เล่าขานว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะได้ยินเสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นจากใต้น้ำและเงาของช้างเผือกเดินวนอยู่รอบบึง ปีต่อมาผู้คนเริ่มสร้างวัดขึ้นริมทะเลสาบนั้นเรียกว่าวัดช้างคำเพื่อรำลึกถึงคำพยากรณ์ที่ทำลายราชวงศ์และเตือนใจทุกคนว่าพรจากสวรรค์หากไม่รับด้วยหัวใจบริสุทธิ์ก็จะกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด สายหมอกยามเช้าคลุมทะเลสาบวัดช้างคำจนแทบมองไม่เห็นผิวน้ำ ฉัน ลูคัส นักโบราณคดีจากสหรัฐที่เดินทางมาประเทศไทยด้วยหัวใจที่บอบช้ำจากอดีต ยืนอยู่ริมฝั่งด้วยความรู้สึกประหลาดเหมือนมีบางอย่างเรียกฉันมาตลอดหลายคืนที่ผ่านมา ฉันจำได้แม่นคืนแรกที่มาถึงเชียงรายฉันฝันเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ก้าวออกมาจากสายน้ำที่มีแสงสีทองไหลล้วนรอบตัว มันพูดกับฉันด้วยเสียงที่ไม่ใช่คำพูดแต่มันสั่นสะเทือนในหัวใจเจ้าคือผู้ที่จะปลดคำสาปหรือจะจมไปพร้อมมัน ฉันสะดุ้งตื่นเหงื่อไหลชุ่มผมไม่ได้บอกใครเพราะใครจะเชื่อว่าฝันแบบนั้นมันรู้สึกจริงขนาดไหน รุ่งเช้าฉันกับมีนาล่ามสาวชาวไทยที่มหาวิทยาลัยส่งมาช่วยแวะไปยังวัดเก่าแห่งนั้นเพื่อสำรวจร่องรอยทางโบราณคดีวัดนี้มีตำนานว่าจมอยู่ใต้ทะเลสาบมาหลายร้อยปีค่ะเธอบอกพลางยื่นภาพวาดเก่าที่นักบวชชาวพม่าเคยทำไว้ ภาพนั้นคือพระราชวังขนาดใหญ่มีช้างเผือกอยู่กลางลานและพญานาคที่โอบล้อมมันไว้ฉันรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที มีนาคุณเคยฝันเห็นช้างไหม เธอชะงักไปครู่ฝันแต่ไม่ใช่ช้างธรรมดาฉันเห็นงาช้างที่เปล่งแสง และเสียงผู้หญิงร้องไห้จากใต้น้ำคำตอบนั้นทำให้ฉันนิ่งเงียบมันเหมือนเราทั้งคู่กำลังฟังเสียงเดียวกันเสียงจากอดีตที่ไม่ยอมสงบ เราเริ่มลงสำรวจในน้ำโดยใช้โดรนดำน้ำตัวเล็กเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่วเบาขณะภาพจากกล้องใต้น้ำค่อยๆปรากฏขึ้นบนจอซากหินโบราณเสาแกะสลักรูปช้างและที่สำคัญที่สุดคือแท่นหินทรงกลมที่มีอักษรโบราณจารึกอยู่ อักษรสุโขทัยตอนต้นฉันพึมพำแต่บางส่วนเหมือนจะถูกแก้ไขทีหลัง มีนาขมวดคิ้วมันเขียนว่าผู้ใดขุดหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้โดยไม่เข้าใจหัวใจแห่งสัตว์สวรรค์ผู้นั้นจะถูกกลืนโดยสายน้ำที่ไม่มีวันแห้ง ฉันกลืนน้ำลายรู้ดีว่ามันคือคำเตือน แต่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ฉันไม่อาจหยุดแค่เรื่องลึกลับฉันอยากเห็นความจริงอยากพิสูจน์ว่าตำนานเป็นเพียงสิ่งที่คนรุ่นก่อนสร้างขึ้น คืนนั้นเรากางเต็นท์อยู่ริมฝั่งมีนาเล่าเรื่องตำนานพระเจ้าเอกษัตริย์และช้างเผือกคำสาปให้ฉันฟังเสียงของเธอแผ่วแต่ชัดในอากาศเย็นคนที่นี่เชื่อว่าดวงวิญญาณของพระองค์ยังอยู่ใต้ทะเลสาบนี้รอใครสักคนที่จะปลดคำสาป ฉันหัวเราะเบาๆบางทีนั่นอาจเป็นแค่สัญลักษณ์ทางศาสนา เธอยิ้มจางๆบางทีข้าหรือบางทีคุณอาจเป็นคนที่เขารออยู่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดเฉือนเข้ามาในใจ เพราะในฝันฉันเห็นตัวเองยืนอยู่กลางวังเก่ามีเลือดทองไหลรอบเท้า สองวันต่อมาการขุดค้นเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เราพบเศษงาช้างขนาดใหญ่ถูกฝังอยู่ใต้ตะกอนน้ำลึกหกเมตร มันส่องแสงจางๆแม้ในความมืดของน้ำ เมื่อเรายกมันขึ้นสู่ผิวน้ำ ท้องฟ้าที่สดใสกลับมืดลงอย่างรวดเร็วลมแรงพัดเข้ามาจากทุกทิศเหมือนทะเลสาบกำลังหายใจ งาช้างนั้นหนักผิดปกติทั้งที่ดูไม่ใหญ่มากมีรอยจารึกโบราณคล้ายสัญลักษณ์พญานาคและอีกด้านหนึ่งสลักรูปเด็กทารกอยู่ในงวงช้าง คืนนั้นฉันฝันอีกครั้ง ฉันเห็นพระเจ้าเอกษัตริย์ในชุดทองยืนอยู่ท่ามกลางวังที่ถูกน้ำท่วมพระองค์มองตรงมาที่ฉัน เจ้าพบแล้วงาของสัญญา จงเลือกเสียลูคัสจะส่งมันกลับสู่สวรรค์หรือจะปลุกคำสาปขึ้นมาอีกครั้ง ฉันสะดุ้งตื่นเสียงฝนตกหนักอีกครั้ง มีนาไม่อยู่ในเต็นท์ ฉันคว้าไฟฉายแล้วออกไปเธอยืนอยู่ริมฝั่งมองไปในความมืดเสียงของเธอสั่นฉันได้ยินเสียงเขาเรียกชื่อฉัน ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรเธอก็เดินลงไปในน้ำอย่างช้าๆเหมือนอยู่ในภวังค์ ฉันวิ่งตามคว้าแขนเธอไว้แต่ทันใดนั้นมือของบางสิ่งจากใต้น้ำคว้าข้อเท้าฉันไว้แน่น ฉันพยายามดึงกลับเสียงคลื่นแตกกระจายรอบตัว และในแสงฟ้าแลบฉันเห็นใบหน้าของหญิงสาวใต้ผิวน้ำ งดงามแต่เศร้าดวงตาเธอเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ปล่อยเธอไปเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวฉัน มันคือเสียงเดียวกับในฝันเสียงของช้างเผือก ฉันปล่อยมือ ร่างของมีนาค่อยๆจมลงและทะเลสาบกลับเงียบสงัด รุ่งเช้าหน่วยกู้ภัยมาถึงแต่พวกเขาหาเธอไม่พบ น้ำในทะเลสาบใสจนเห็นพื้นแต่ไม่มีร่างของใครเลย มีเพียงงาช้างที่ฉันวางไว้ริมฝั่งเมื่อคืนหายไป ทุกคนพากันกลัวและถอนตัวออกจากโครงการเหลือเพียงฉันที่ยังไม่ยอมไปฉันรู้ว่ามันยังไม่จบ คืนนั้นฉันกลับไปที่วัดช้างคำเพียงลำพัง ฉันจุดเทียนกลางโบสถ์เก่าและสวดบทมนต์ไทยที่มีนาเคยแปลให้ฟัง ขอให้แสงแห่งสัตว์สวรรค์นำทางผู้ที่ข้าขอคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของข้า ทันใดนั้นพื้นดินสั่นอีกครั้งผิวน้ำในทะเลสาบเริ่มหมุนวนเสียงกลองโบราณดังขึ้นจากใต้ดิน ฉันเดินออกไปจนถึงขอบน้ำและที่นั่นฉันเห็นงาช้างคู่นั้นโผล่ขึ้นมาช้าๆ แสงสีทองแผ่วออกจากมันและภายในแสงนั้นฉันเห็นมีนาเธอยืนอยู่ข้างช้างเผือกมองฉันด้วยรอยยิ้มเศร้า เจ้าทำในสิ่งที่ข้าไม่อาจทำได้เสียงพระเจ้าเอกษัตริย์ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าปลดคำสาปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ความอยากรู้ งาช้างเริ่มแตกออกเป็นผงทองลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าน้ำในทะเลสาบค่อยๆสงบลง ฉันทรุดตัวลงร้องไห้รู้สึกถึงความโล่งในใจที่ไม่เคยมีมาก่อน สามเดือนต่อมา รัฐบาลไทยประกาศพื้นที่นั้นเป็นเขตอนุรักษ์ทางจิตวิญญาณห้ามขุดค้นเพิ่มเติม ฉันกลับมานิวยอร์กพร้อมสมุดบันทึกของมีนาที่ฉันพบลอยอยู่ริมฝั่ง หน้าแรกเขียนด้วยลายมือของเธอว่า ทุกตำนานคือความจริงที่รอให้คนที่เชื่อค้นพบ และในคืนหนึ่งขณะฉันกำลังจัดของในห้องทำงาน เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากกระจกหน้าต่าง เสียงกลองโบราณจากสุโขทัย เมื่อฉันมองออกไปฉันเห็นเงาช้างเผือกเดินผ่านแสงจันทร์แล้วหายไปในหมอก ฉันไม่รู้ว่ามันคือภาพหลอนหรือคำทักทายจากวิญญาณ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจคำสาปของราชวงศ์นั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว และฉันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนั้นไปตลอดกาล